เรียนไปแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นท่านประธานในพิธีแม่งานของงานนี้เลยก็ว่าได้นั่นก็คือท่านพาณิชย์จังหวัดชุมพรนะครับซึ่งก็เรียกว่าทุกท่านคงจะทราบกันดีราชินีผลไม้อย่างมังคุดนะเราก็มีนะครับคือมีเยอะผลไม้เหล่านี้นะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องต่างจังหวัดอีสานได้ชิมผลไม้ที่เราจะได้นำขบวนผลไม้เองเพื่อที่จะให้หลายท่านได้มาร้อยมาอร่อยแค่ไหนอะไรต่างๆที่มีข้อสงสัยต่างๆก็สามารถที่จะขออนุญาตที่จะแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนิดนึงนะครับผม ตรงนี้เลยครับ ได้นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับคุณยุพาพรสวัสดีครับ จากพาณิชย์จังหวัดชุมพรนะครับเรียนเชิญตรงนี้เลยครับ และผลิตนะครับแทนท่านท่านเกษตรจังหวัดชุมพรนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณมันธนาไทยละอองครับ ครับวันนี้ก็เลยส่งตัวแทนมานะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับได้พูดถึงภาพรวมของการจัดกิจกรรมในปีนี้แล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวของทิศทางแล้วก็แนวทางของการจัดกิจกรรมว่าจัดยังไงบ้างครับท่านผู้ว่าครับ
เป็นท่านสื่อ ทุกท่านนะครับ ทุกท่านทราบดีนะครับว่าชุมพรเราเป็น เมืองที่มีผลไม้มากมายนะครับแล้วเราก็ใช้คำว่าชุมพรมหานครผลไม้กันไปนะครับเพราะว่าเรามี ผลไม้หลากหลายมากมายนะครับเรามีผลไม้รับทานกันทั้งปีนะครับแล้วก็
ครับ
พอในช่วงเทศกาลต่างๆเนี่ยเราก็จะมีออกมามากมายนะครับนี่คือผลไม้ชุมพรทั้งหมดเราก็มี มากมายนะครับปี ฤดูนี้เราก็มีประมาณสามแสนกว่าตันเกษตรบอกนะสลัดเราก็รสชาติดีนะเงาะเราก็มี
ปีนี้น่าน่าจะมากกว่าปีที่แล้วไหมครับหรือว่ายังไงครับผลผลิตครับ
ปีปีนี้เราบอกว่าตัวเลขเรามีเยอะใช่ไหมครับบอกกระทบผลกระทบภัยแล้งแล้วก็ อาจจะมีผลกระทบไปบ้างนะครับแต่ราคาก็ดีเมื่อกี้ผมเพิ่งกลับจากหลังแต่ว่า
ครับ ราคาดีมาก
เมื่อวานที่สวพส่งมาเนี่ยจากที่เคยส่งไปสี่ห้าร้อยตู้เหลือร้อยกว่าตู้แล้วเนี่ย
ครับ
แต่ก็ยังมีทุเรียนเข้ามาอยู่ร้อยกว่าตู้ก็คือหมื่นพันแปดร้อยตันเนี่ยอยู่สิบแปดตันสิบแปดตันก็พันแปดร้อยตันนะ
ครับ
ยังมียังมีอยู่นะฮะ
ครับ
เข้ามาอยู่เรื่อยๆก็มีผลไม้มากมายนะครับอย่างทุเรียนเนี่ยช่วงฤดูกาลทุเรียนชุมพรเรามีมากที่สุดในจังหวัดภาคใต้นะครับเขาบอกว่าเราเป็นที่พื้นที่เป็นที่สองรองจากเมืองจันทร์แต่ไม่แน่ในอนาคตอันใกล้นี้เราอาจจะมี
ครับ ใช่ครับ ในในฐานะที่ท่านผู้ว่าเองนะครับ ก็เป็นผู้ว่ามาหลายๆที่ด้วยกันนะครับรสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
คงต้องเรียนนะครับว่าทุเรียนชุมพรเรารสชาติ เป็นหนึ่ง ไม่รองใครเลยนะครับแล้วก็
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
แล้วก็
อันนี้ยืนยันจากท่านพ่อเมืองเลยทีเดียว
คือมัน มันต้องมันต้องดีมันต้องมันต้องดีเพราะอะไรนะเพราะว่าทางตะวันออกนี่เขาส่งออกไปอยู่แค่ สามสี่เดือนเนี่ยนะแต่ชุมพรเราส่งไปประมาณแปดถึงสิบเดือน
ของเรา
ของเราเรายืนยาวกว่า
ช่วงเวลาของการส่งออกมันจะยาวกว่าของเขาใช่ไหมครับ
ยาวกว่าตะวันออกนะครับ
ตรงนี้เกิดเกิดจากอะไรครับ
ปริมาณผลไม้เราน่าจะเยอะนะครับแล้วก็ เราเป็นศูนย์กลางของทุเรียนนะครับทุเรียนในภาคใต้นะครับก็ต้องมารวบรวมที่เราแล้วก็ทุเรียนถ้าเราไม่อร่อยจริงนะครับประเทศที่นำเข้าหลักคือสาธารณรัฐประชาชนจีนเขาไม่นำเข้าทุเรียนจากชุมพรอย่างต่อเนื่องมาตลอด
ครับ
บรรดาแหล่งรวบรวมก็มาร่วมทุนกับคนไทยอยู่ที่ชุมพรเป็นหลักเลยนะถ้าไม่ดีจริงนะครับก็คงไปอยู่ที่อื่นแล้ว
ครับ
แต่ว่าที่เขามาเลือกชุมพรเนี่ยเราก็ต้องคิดว่าทำไมเขาถึงเลือกชุมพร พอคิดย้อนกลับไปนะก็ชุมพรทุเรียนชุมพรต้องดีกว่าที่อื่น นะครับเขาถึงมาเลือกเราไอ้นี่ไอ้นี้คิดในแง่ของของผู้ที่มาซื้อเรานะครับแล้วก็เขาเขานำเข้าอย่างต่อเนื่องนะครับฉะนั้นทุเรียนชุมพรเราก็ต้องบอกว่าทุเรียนชุมพรทุเรียนคุณภาพทุเรียนคุณภาพที่ดีที่สุดในประเทศไทย
ใช่ครับ ครับ ว้าวปรบมืออีกครั้งครับ
เพราะเราก็ต้องช่วยกันทำตัวนี้นะฮะแล้วก็ผมอาทิตย์ที่แล้วเราก็คุยกันเรื่องทุเรียนชุมพรนะฮะแล้วว่าเราต้องมาช่วยหาคำนิยามว่าทุเรียนคุณภาพของชุมพรคืออะไร
ครับ
แล้วตัวนี้คือตัวที่ทางทีมเกษตรที่ไปคุยนั้นต่อก็ต้องมาช่วยกันทำต่อไปเราถึงจะตอบคำถามได้ว่าทุเรียนคุณภาพ ทุเรียนชุมพรทุเรียนที่ดีที่สุดในประเทศไทยเราดีกว่าคนอื่นเพราะอะไรบ้างนะครับซึ่งเดี๋ยวจะเฉลยต่อไปในอนาคตไม่ใช่วันนี้นะครับ
ครับ
<laughs> เพราะว่าเราต้องทำ
ราชนะคะจังหวัดนครราชสีมาระหว่างวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิงหาคมนะคะก็อย่างที่ท่านเดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางสปต.ชุมพรนะคะได้นำผลผลิตทุเรียนไปจำหน่ายสองจังหวัดด้วยกันคือจังหวัดมหาสารคามและก็จังหวัดว่าเป็น มาจากที่
อยากให้ไปอีก
อยากให้ไปอีกค่ะเพราะว่าตอนนี้คือเป็นนโยบายของทาง
ครั้งครับ
ค่ะ ก็จะเป็นทีมงานที่ถึงสวยแล้วก็เข้มแข็งสินค้าของจังหวัดชุมพรไปจำหน่ายนะคะทุกทุกภูมิภาค รวมไปถึงเซลล์ในประเทศและในกิจกรรมที่เราจะจัดต่อไปก็คือการเจรจาธุรกิจเรามีทูตพาณิชย์อยู่ประจำทุกทุกคนหัวหน้าแนะนำตัวนิดนะคะหัวหน้ายินนิดนะคะอันนี้คนนี้นะคะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ค่ะจะดูแลเรื่องเครื่องชั่งตวงวัดนะคะหากไม่ได้รับความเป็นธรรมคนนี้ตรวจจริงจับจริงยึดจริงนะคะแล้วก็ยึดมาแล้วคือ ตรงไม่ว่าจะเป็นลงที่เครื่องชั่งไม่ได้มาตรฐานแผงริมทางที่ไม่ได้เครื่องชั่งไม่มาตรฐานเราก็ดูกำกับดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะยึดหมดค่ะนะคะ
ยึดนี่คือยึด
หัวหน้าจะคุยเรื่องเครื่องชั่งสักนิดนึงช่วยกันแชร์นะคะจากสำนักงานพาณิชย์จังหวัดก็ได้ค่ะประชาสัมพันธ์งานนี้นะคะให้กับชาวกรุงเทพชาวจังหวัดนครราชสีมาหรือจังหวัดในต่างจังหวัดมาเที่ยวชมงานของเรากันเยอะๆนะคะ
ครับขอบพระคุณมากๆครับ
สาขาช่างตวงวัดชุมพรครับ ก็ได้มีการจัดส่งเจ้าหน้าที่ออกตรวจสอบ ตามโรงทุเรียน แผง รับซื้อทุเรียน แล้วก็แผงขายริมทางนะครับ
ครับ
ก็จะไปดำเนินการตรวจสอบตามหน้าหน้าหน้าที่ตรวจสอบเครื่องชั่งของผู้ประกอบการนะครับ ก็ถ้าพบเจอ ผู้ประกอบการรายใด ใช้เครื่องชั่งที่ ไม่ได้มาตรฐาน หรือ มีลักษณะการเอารัดเอาเปรียบครับ ก็จะดำเนินการ ปรับ จับหรือยึดเครื่องชั่งนะครับ ยึดเครื่องชั่งนี้นำส่ง กับนำ กับสำนักงานครับ เอาไปทำลายนะครับ เครื่องชั่งที่ไม่ได้มาตรฐานครับผม
ขออภัยนะครับอยากจะอะไรยังไงครับ
ก็ ถ้ามี ใช้เครื่องชั่งไม่ได้มาตรฐานครับ ก็จะผิด โทษปรับ สองหมื่น บาทครับจำคุกหกเดือนนะครับ
โอเยอะเนาะ
ครับผม
ทุเรียนตัวนี้เป็นทุเรียนอ่อนซึ่งเขาก็ยังสามารถเอาไปจำหน่ายได้ในราคาทุเรียนอ่อนกับคนที่จะซื้อทุเรียนอ่อนนะครับ
อ๋อ ก็คือผู้ซื้อจะเห็นเลยว่าถ้ามีเครื่องหมายตรงนี้สีแดงแบบเนี้ย
ซึ่ง อ่าตัวตัวนี้
อ่อนแน่ๆแต่ถ้าฉันเต็มใจจะซื้อในราคานี้ก็ได้แต่รู้แล้วว่านี่คืออ่อน
ใช่ เพราะทุเรียนอ่อนก็ยังไปทำ
อ๋อแปรรูปได
เป็นขนมอย่างยังยังทำไอศกรีมขนมอาหารได้หลายอย่างอยู่ซึ่งเราไม่เอาเราไม่ได้ห้ามจำหน่ายถ้าเกิดมีหลุดมานะแต่ว่าเราทำเครื่องหมายให้รู้นะครับแต่ถ้าเอาทุเรียนอ่อนไปขายเป็นทุเรียน
้ ไม่ได้เอาไป แบบทำลาย
บริโภคสดนั่นนะมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ความพรบคุ้มครองผู้บริโภคอะไรต่างๆซึ่งเรามีประกาศไว้ชัดเจนแล้วกรณีถ้าเอาเป็นอย่างนั้นก็มีความผิดตามกฎหมายแต่ถ้าเป็นทุเรียน
ครับ
สุกเมื่อไหร่นั่นผิดตามกฎหมาย
ครับเพราะยังไงก็
ของ คนทั่วไปมากยิ่งขึ้นทุกวันนะคะ โอกาสต่อไปเนี่ยมันมีโอกาสลักษณะนี้ไหมคะว่าทำให้มันเกี่ยวเนื่องกันโดยใช้ผลไม้นำการ ท่องเที่ยว เหมือนกับที่ผ่านมาเนี่ยก็คือใช้กาแฟนำการท่องเที่ยวใช่ไหมคะมีโอกาสไหมคะที่จะ
ภาพนี้นะครับหนึ่งสองสาม ของผมนะครับหนึ่งสองสามภาพหนึ่งครับหนึ่งสองสาม นะครับ ผมนะครับหนึ่งสอง
นาไทยละอองนะครับ
สามอีกภาพหนึ่งนะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอีกภาพหนึ่งครับหนึ่งสองสาม
เตรียมตัวตรงนี้เลยครับ
ผมนะครับหนึ่งสองสามอีกภาพหนึ่งครับหนึ่งสองสามขอบคุณเลยหนึ่งภาพครับ
อยู่บริเวณด้านข้างเวทีได้เลยครับเรียนเชิญ ผู้ประกอบการนะครับทุกท่านนะครับเรียนเชิญได้เลยครับ
หนึ่งสองสามขอบคุณมากครับ ขออีกภาพครับหนึ่งสองสามขอบคุณเลยทุกคนเลยครับหนึ่ง
กดไลค์นะครับ
หนึ่งสองสาม อ่าเดี๋ยวอีกกล้อง
และอีกหนึ่งเซตนะครับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับอย่าเพิ่งรีบกลับนะครับเดี๋ยวเซตต่อไปนะครับ
หนึ่งสองสาม ภาพนะครับหนึ่งสองสาม สี่ครับ